แล้วฉันจะนอนยังไง จะนอนไม่หลับ มูฟออน จากแอนโทเนียไม่ได้ เธอคิดดู 35 ปีรอมากว่าจะมีม้าศึกชำนาญการขนาดนี้ ครบเครื่องขนาดนี้ ตอบคำถามก็เป๊ะเดินก็ปัง performance ก็เลิศภาษาก็ดี มิตรภาพก็ปัง โอ้โห แบบ เอาจริงว่ะ มูฟออน ไม่ได้อ่ะ และอยากจะพูดถึงมุมมองของการประกวด Miss Universe เข้าใจนะ เรื่องธุรกิจอะ แต่คุณจะมองแต่ธุรกิจแถบละตินอย่างเดียวเลยเหรอ โทษนะ เศรษฐกิจรอบโลกหมุนอยู่รอบตัวแค่แถบละตินอย่างนั้นเหรอ คือเอาจริงๆนะอย่างดาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ถูกปะเราก็จะเลือกงานเลือกลูกค้าตามที่เขาอะจะมีศักยภาพจะส่งสร้างรายได้กับเราถูกปะในวงการนางงามอะค่ะดามองว่าถ้าเกิดคุณอะ เลือกนางงามตาม performance ที่แท้จริง ประกวดกันจริงๆอะให้เห็นกันจริงๆอะว่าคนคนนี้เขามีศักยภาพ อย่าง Miss Universe จุดเริ่มต้นอะคุณประกวดจากอะไรอะคุณประกวดจากว่าคุณอยากหาสาวงามที่มีศักยภาพ มีทัศนคติที่ดี แล้วก็อยากจะขับเคลื่อนเป็น spokesperson จะเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้หญิงไม่ใช่เหรอ ถูกเปล่า และอยู่ๆอ่ะ ตอนนี้เวทีของคุณมันกลายเป็นอะไรแล้วล่ะ เป็นมิสธุรกิจเหรอ หรือว่าคุณจะต้องเน้นให้กับแถบละตินได้ซื้อโฆษณาคุณเท่านั้นเหรอ คุณอย่าลืมสิ ถ้าสมมตินะ เอานะตอนนี้ คุณเอา Miss Universe คนปัจจุบันเนี่ยไปออกงาน คุณคิดว่ามันจะได้ใจแฟนนางงามสักเท่าไหร่กัน อย่าลืมนะ 90% ของโพลอะตีให้แอนโทเนียมง หรือแม้กระทั่งผลงานทุกอย่างอะคือมันประจักษ์ชัดเจนว่าแอนโทเนียยังไงก็ต้องมง ทุกคนย้อนไปดูคลิปที่ดาแท็กได้นะ คือทั้งฮอลล์สยามภาวลัยสยามพารากอนอะคือแบบ มันช็อกมากๆอะว่าทำไมมันต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แต่มาย้อนกันมาค่ะ เอาจริงๆเลยนับ10ปีที่ไทยจริงจังกับการส่งนางงามเข้าประกวดมา แต่สุดท้ายอะค่ะ กรรมการทุกอย่างคุณไม่ได้แคร์เลยว่าคนทั้งประเทศของประเทศอื่นๆเขาจะรู้สึกยังไง คุณเล่นกับความรู้สึกของเขามากเกินไปหรือเปล่า ดังนั้นนะคะมันอาจจะเป็นการเดินถอยหลังลงคลองของเวทีนี้แล้วหรือเปล่า ถ้าเกิดคุณอยากจะประกวดเพื่อให้เกิดธุรกิจที่ปังจริงๆ คุณต้องทำให้ได้ใจคนดู และฐานคนดูเนี่ยแหละ จะเป็นฐานยอดเงินให้กับคุณเอง คือมันจนทำให้เราคิดเลยนะว่า แล้วกูหา 35 ปีมาเจอแอนโทเนียแล้วปีหน้ากูจะเอาใครส่งไปอีกนึกออกไหมสำหรับตัวเรามันก็ใจสลายแล้วก็รู้สึกว่าหมด passion แล้วกับการเชียร์นางงาม แต่สุดท้ายมันก็อดไม่ได้แหละ ปีหน้าดาก็เชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องมีม้าศึกก็คิดว่าจะต้องมีคนที่มันพร้อมแหละ แต่ปีนี้มันก็อดเสียดายไม่ได้อยู่ดีอะว่าครบขนาดนี้ มันมีอะไรพลาดอีกเหรอในสำหรับส่วนตัวเรานะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ มันเกิดขึ้นมาแล้วตั้งอยู่ก็ดับไป ในบทเรียนครั้งนี้เราได้เรียนรู้อะไร ก็อยากให้คุณแอนจักรพงศ์นะคะ ได้คิดทบทวน แล้วก็เป็นกำลังใจอะค่ะ หวังว่าได้เวทีนี้มาแล้วอะก็อยากจะให้คนไทยอะค่ะ เราได้สร้างกำไร เราได้ต่อยอดจากเวทีนี้ให้เยอะๆนะคะ ใครฟังดาจบฝากคอมเมนต์ฟังจบ แล้วก็ฝากกดติดตามแชร์ repost คลิปนี้เป็นกำลังใจให้แอนโทเนียโพซิ้วที่เป็นนางงามที่พวกเราภาคภูมิใจที่สุดในรอบ 35 ปีด้วยค่ะ Love you รักแอนแอนโทเนียโพซิ้วของพวกเราค่ะ